นะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธสะ สุวรรณังวาระชตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธสะ สุวรรณังวา ระชตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธสะ สุวรรณังวา ระชตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธสะ สุวรรณังวา ระชตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธสะ สุวรรณังวา ระชตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธสะ สุวรรณังวา ระชตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธสะ สุวรรณังวา ระชตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธสะ สุวรรณังวา ระชตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธสะ สุวรรณังวา ระชตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง